สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็ นำพาทุกท่านมา พบกับช่องร็อกกี้นี่เช่นเคยครับผม หลังจากที่ไม่ได้ ลงคลิปมา ก็ถือว่าหลายวันนะครับ หลายวันมาก นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเหมือนเดิมครับ อยู่ที่อู่ครับผม อู่อนันต์2539กาลาดเหมือนเดิมครับนี่ ก็จะพาพี่ๆน้อง FC มาชมนะครับ เมื่อวานนี้ผม ประมาณนี้แหละ4 โมงเย็น ผม มาขัดเอาน้ำยาเช็ดคราบนะครับ กับยาขัด มาขัด กระจกขัดกันชนหน้าเจ้าอินดี้นะครับ หลังจากที่จอดตากแดดตากฝนมานะครับ แบตเตอรี่ก็อ่อนและสตาร์ทไม่ติด ก็จะพาทุกท่านมาดูครับว่ามันเงาไหม อ่ะนี่ครับผม ตอนนี้ก็ หลังจากที่ ไม่ได้ขัดมานานครับ นี่ฮะก็ทำความสะอาดออกนิดหน่อยนะครับ พอขัดเสร็จปุ๊บเมื่อวานตอนเย็น ประมาณสักทุ่มสองทุ่มฝนตกลงมาอีกครับ โอ้โห ตายเลย ก็เลยเคลือบน้ำยาไว้เลยครับนี่ เคลือบน้ำยาไว้เลยโอ้โหเงาวิ้งเงาวิ้งพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก็จะเอากลับไปด้วยนะครับ น้ำยาเช็ดคราบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่น้ำยาเช็ดสเตนเลสอะไรนะครับ นี่อันนี้กันชนหน้าใช่ไหมกันชนหน้าหลังจากที่มันดำๆด่างๆ มัน เริ่มมีสนิมขึ้นนะครับ ผมก็เลยต้องขัด ส่วนนี้ก็นาซาครับ นาซาหลังจากเอาน้ำยามาเช็ดก็เป็นประมาณนี้นะครับ น้ำยาเช็ดคราบ นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆทินเนอร์แต่มันไม่ใช่ทินเนอร์เป็น solvent นะครับเป็น solvent นี้ก็ขัด เมื่อวานนี้ลืมขัดตัวนี้ครับ ลืมเช็ดตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นี่ครับกระจก ตัวนี้นี่ ไม่กลับมาเงาเลย พี่น้องหมดสภาพไปเลยครับ นี่ ส่วนนี้ แต่ข้างหลังนะข้างหลังยังไม่ได้ขัดครับ ข้างหลังเนื่องจากว่าที่ไม่ได้ขัดเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ <laughs> ข้างหลังเจอเป็นสภาพอย่างนี้ โอ้โห ตำลึงขึ้นเต็มเลยครับ รถผมกินได้นะ รถ ผักสวนครัวรถกินได้ <laughs> นี่ครับก็รอวันที่จะกลับบ้านครับ ประมาณกลางเดือนหน้าก็เดินทางกลับอุบลแล้วครับผม ก็อยู่สภาพนี้ไปก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีงูขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่ใช่ว่ายกหัวดูเครื่องโอ้โหพี่เหลือมขดอยู่ข้างในไม่รู้นะ แต่ว่าภายในหัวเก๋งอะไรก็ เมื่อวานก็เปิดขึ้นไปดูทำความสะอาดอยู่ครับ ก็ไฟก็ยังมีนะฮะ ไฟก็ยังมีปกติ นี่ก็เช็ดทำความสะอาดนี่ครับ กลับมาขาวเป็นปีเนียม อันนี้ของแท้นะครับ แท้ของฟูโซ่นะฮะของฟูโซ่ของมิตซู แต่ว่ามันลงล็อกเป๊ะพอดีเลยกับ อีซูซุนะครับ คนที่ให้ผมมาแกก็เสียไปแล้วครับ ตาชัย แกโดนรถตัวเองเหยียบ นี่ดูข้างนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่รู้จะบรรยายท่าไหนครับ เนื่องจากว่า โอ้ <laughs> ข้างหลังพี่น้อง ตาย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  เจ้าอินดี้เรา กลายเป็นรถอะไรเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ กระพื้นกระบะ ก็โอ้ย นงสนิม เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว ก็กลับบ้านแล้ว ใจเย็นๆ นะฮะ ก็พาพี่ๆน้องๆ FC นะครับ มาดูนะครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวให้ดูนานมาก ตอนนี้ก็ทำตัวกันดั้มตกนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมมาไว้แล้ว แต่ก็รอแค่ว่าให้รถในอู่มีพื้นที่ว่างเพื่อที่จะเอาเข้าไปจอดแล้วก็จะเชื่อมนะครับ เชื่อมติด เวลานั้นก็จะเวลาเรายกดงยกดั้มนะครับ มันก็จะค้ำกันดั้มตกได้นะครับผมกันดั้มตกนะครับ โอ้ดู ตอนนี้ก็เหลือกระทะล้อหลังนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำยามาขัดเหมือนกัน แต่ว่ารอให้ผมขยับรถก่อนนะครับผม วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมว่ามันอยู่ยังไงนะครับ หลังจากไม่ได้รีวิวไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ตอนแรกว่าจะบอยว่าจะแวะมาหานะครับ เสี่ยบอย คิดว่าน่าจะไม่ได้แวะนะครับ น่าจะกลับแล้วละมั้งป่านนี้ นี่ two tone two tone ดูสี สีหน้ากับสีตัว ไม่เหมือนกัน หน้าซีด <laughs> หน้าซีด หลังเข้ม เพราะว่าสีหน้าเป็นโทนของนิสสันนาวาร่านะครับ สีส้มนิสสันนาวาร่าแต่สีตัวนี้ยาวไปถึงท้ายรถตัวรถเลย เป็นโทนสีของ Isuzu D-Max นะครับ D-Max ตัวใหม่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามี2โทนนะครับ ก็ทำไปครับ เพราะว่าบ้านเราเป็นอู่สีเองอยู่แล้ว เราก็เลยทดสอบสีไง ลองสี ตอนลองสีก็ลองว่าเป็นสีนี้ดู ลองเป็นสีนู้นดู มันก็สรุปแล้วระหว่างสองสีเนี่ย ผมชอบสีนี้นะครับ ส่วนสีนี้มันจะเป็นสีโทนสีของเจ้าสมบัติพ่อตากับสีเก่าเจ้ามะนาวเมื่อสมัยก่อนนะครับ โอ้ดูยุงยุง เมื่อกี้มันกัดผมไงยุงลาย ตามผมออกมาจากป่านี่ โอ้ ไอรถคันข้างๆก็ ใครเห็นก็ อย่าอันนี้นะ มันถ่ายติดไม่ค่อยได้หรอก แต่ว่าถ้าเราถ่ายอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ติดเท่าไหร่ รถตู้นะครับ เพราะเป็นรถอยู่ที่อยู่ภายใน แต่เรามันจอดอยู่ใกล้รถเราเนาะช่วยไม่ได้นะครับ แต่ถ่ายอย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ย ถ่ายอย่างเงี้ยได้อยู่ ไม่เห็นตัวหนังสือนะครับ นี่ฮะ ก็จอดอยู่นี่ครับ เจ้าอินดี้ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ ก็พยายามที่จะทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ค่อยเก็บ เดี๋ยวจะไปล้างครับ ล้าง เดี๋ยววันอาทิตย์ก่อน เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาด ก็จะขัดสแตนเลสหมวกนะครับ ขัดสแตนเลสหมวก เพราะว่าเมื่อวานนี้ขัดแค่เช็ดทำความสะอาดแค่นี้ครับ กลับมาเลี่ยมเลย เงาวับเลยครับ เห็นไหม พวกนี้ก็โอ้ สีซีดเจือจางไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยลอกออก รถไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ มันจอดเนี่ย จอดตากแดดตากฝนก็หมดสภาพไปนะครับ ก็ตามอายุนะครับ ตอนนี้เจ้าอินดี้ก็อายุอานามก็ปาเข้าไป 16 ปีแล้ว 16 17 ปีแล้วนะครับ เฉพาะอายุงานที่อยู่เมืองไทยนะ ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนี่ก็ไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ากี่ปีเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนอยู่กับน้าณัฐพล อยู่กับน้าณัฐพลก็ 12 ปีครับ แล้วมาอยู่กับผมอีก 4 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นเนี่ย 4 ปี 4 ปีพอดีเลยมั่งเนี่ย 4 ปีเต็มครับ อยู่กับผม 4 ปีเต็มแล้ว อยู่กับผมเนี่ย 4 ฤดูกาลแล้วนะครับ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ 16 ปีครับ รถตอนนี้มาอยู่เมืองไทยก็ 16 ปีแล้ว 16 17 ปีแล้วเนาะ เขานำเข้ามา น้าณัฐพลแกไปซื้อมาใช้ก่อน แล้วก็ขายให้ผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็เป็นสีส้มนะครับ สีส้มแบบส้มแจ๊ดเลย ส้มแป๊ดเลย ส้มแบบ ส้มอมแดงอะนะ เนี่ย สีส้มตัวนี้เลยครับ นี่เมื่อก่อนมันเป็นสีนี้เลย ใครที่เป็น FC ใหม่ๆ ก็อาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคน FC รุ่นเก่าๆ อ่ะจะรู้จักว่าอินดี้เมื่อก่อนเป็นสีนี้ครับ นี่คือสีเดิมเขาเลย สีเดิมตั้งแต่ตอนที่ทำสีรอบแรกนะครับ นี่ สีเดิมเขา สีเดิมหมดเลย บางโคนก็สีเดิมนะครับ บางโคนเก่านี่ก็ยังอยู่นะ อยู่ที่บ้านเสี่ยตินนะครับ บางโคนเก่าก็อยู่ที่บ้านเสี่ยติน แล้วก็จะมีราวกันหมา เขาเรียกราวกันหมานะครับ ราวกันชนด้านข้างนี่ยังอยู่เหมือนกัน อยู่ที่บ้านเสี่ยตินครับ อยู่ที่ยุ้งข้าว ฉางข้าวนั่นแหละ ตรงที่เคยเอารถสมบัติ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เคยเอาคุณปู่จอดนะครับ เคยเอาคุณปู่จอดตรงนั้น ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ แต่นี่ก็ลูกยางขาดหมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนครับ เปลี่ยนยางปัดน้ำฝน แต่ก้านก็เอาก้านเดิมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแค่ยางปัดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าก้านนี้น่าจะหมดสภาพแล้วแหละนะครับ เอาแค่เปลี่ยนแค่ยางมัน ทุกวันนี้ก็ซื้อยาง เพราะว่าก้านถ้าเป็นก้านแบบเนี้ย รถ มันจะไม่มีนะครับ ของรถบรรทุกมันจะไม่มี มันต้องหาดูดีๆอ่ะเนี่ย ตัวที่เป็นทรงตัว S เนี่ยนะครับ เนี่ย หายาก ก็เลยต้องใช้อย่างนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานครับ ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆน้อง FC ได้ชม เพราะว่าอยู่ข้างในบ้านก็ ตอนนี้ก็ให้ช่างขัดเจ้ารีโวครับ ขัดรีโวให้อยู่นะ ขัดอยู่นู่นครับ เข้าไปข้างในไม่ได้ครับ มีเสียงเพลง น้องๆเขาเปิดเพลงนะครับ ก็เลยต้องถ่ายรีวิวให้เห็นห่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เงาเลยแหละ นั่นนะ เงาแวบเลย เจ้ารีโวก็หาหนี้ให้ตัวเองนะครับ โอ้โห สร้างหนี้สร้างสินเก่งมากเลยผมอะ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้กลับไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ จะได้กลับไปเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ต้องสู้กันไปครับ สู้กันไป สู้ได้เท่าไหร่ก็ยืนอยู่เท่านั้นแหละนะ อย่าทำให้มันเกินตัว อย่าทำให้มันลำบากตัวเองนะครับ เอาเท่าที่เราทำได้ สู้ได้ สู้ไหวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านครับ นี่ฮะ เงาแวบเลย ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมติดตามเรียว ติดตามคลิปช็อตด้วยนะครับผม จากทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ เรียวที่ Facebook ก็ใช้ชื่อสักกลิน พรหมโคตรนะครับ ส่วนช็อตนี่ก็จะเป็นในทาง YouTube เหมือนเดิมเช่นเคยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะครับ